เลขฝาขวดก็เจ็ดหก
วันนี้ครูหยากับแม่ลีก็ได้มาที่กระท่อมสูงนะคะ บ้านจบกนะคะ มาเจอ ขุมทรัพย์พญานาคกับ นาคน้อยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นโชคดีเลยนะคะ
ไอเจคุณครูก็ไปมีบัตรเมสูงนะคุณครูเดินทำยูทูบ เปิดไม่ได้
ค่ะ ได้มานานก็มีเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้ครูหยากับแม่ลีก็มาเจอนะคะ
สวัสดีครับผม
ขุมทรัพย์พญานาคกับ
สวัสดีครับ
ช่องนาคน้อยนะคะ
ครับผม
นับว่า
เป็นบุญเนาะครับผม
เป็น เป็นบุญสายบุญมาเจอกันนะคะ
สายบุญมาเจอกันบวกกันก็เป็นบุญเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ดับเบิลบุญ
อ่า
ดับเบิลบุญเพิ่มพูนเนาะ
เพิ่มพูนบุญพูนทวีนะคะ
ครับสายบุญมาเจอกัน
เป็นศิษย์หลวงปู่นะคะ
ติดตามอยู่เด้อช่องขุมทรัพย์พญานาค
ติดตามอยู่แล้วค่ะขุมทรัพย์พญานาควันนี้ขุมทรัพย์พญานาคกับนาคน้อยนะคะมอบน้ำให้เราถวายหลวงปู่นะคะ
ค่ะ ขอให้เจริญๆนะคะที่ได้มาเจอกัน
ขอให้ยอดวิวทะลุล้านเร็วๆนะคะ อ้าวนี่นะได้น้ำจากช่องดังแล้วนะคะ
ค่ะ ขุมทรัพย์พญานาคกับนาคน้อยนะคะ
อ่า
มาถึงก็ให้ น้ำเลยค่ะ
ให้ถวายหลวงปู่เพราะว่า
วายหลวง
เราช่องเล็กยังไม่ค่อยรู้พิธีการมากนะคะ แต่ท่านก็บอกว่าสายบุญด้วยกันนะคะ
นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิธิโก มหาลาโภ อาหังปูเชมิสิทธิลาโภ นิรันตรัง สาธุสาธุสาธุ พุทธังสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิปาเยตุมหาบันดาลสัจจังปสิทธิเม สาธุสาธุสาธุ สาธุลูกเอา หลวงปู่ไงในกวนเจ้ามาไปสกปูนสกดมมาสมพร สมัยหลวงปู่จงดลบันดาลทานพรให้คนเจ้าคิดสิ่งหนึ่งการใดโอยบานด้วยใจปรารถนา ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภ สาธุสาธุ ลบองค์ประกอบ เจ็ดหกค่ะ
เลขฝาขวด เครื่องดื่มนะคะ
เลขฝา ค่ะ เลขฝาขวดก็เจ็ดหก ของคุมทรัพย์ เจ็ดเจ็ดค่ะคุณครูค่ะ
วันนี้ก็ฝากแตงโมลุงกับป้าเสวยด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังในจิตทันแล้ว
จ้า
สาธุ <laughs>
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุลุงให้พรแล้วนะคะ
ลุงให้พรแล้วเราก็
ลุง
ลุงดังเหมือนพญานาค
อืม
ค่ะ
เอาช่วงนี้ก็โควิดนะคะ
เงียบเหงาค่ะ
เงียบเหงา แต่เราก็โชคดีเลยมาเจอ
พญาขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาคกับนาคน้อยนะ
นาคน้อยค่ะวันนี้
โชคดีเลยนะแล้วก็ได้นั่งคุยกับลุงกับป้าอย่าง
โชคดีนิมิตหมายอันดี สบายค่ะเย็นกายเย็นใจเพราะว่า
สบายเพราะ ความกลัวโควิด
ก็เลยทำให้
ของแต่ละคน
ให้ไม่มีคนค่ะมีแบบ
อืม
กระเปรกระปรอยเนาะมาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
คนน้อยนะคะ
คนน้อยค่ะ
ก็เราก็พยายามรักษา ระยะห่างแล้วก็
ระยะไว้
ปิดแมสนะคะหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันเนาะ ใครก็กลัวเราก็กลัวท่านก็กลัวเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้เราผ่าน
เป็นโรคที่
พ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยบารมีหลวงปู่ท่านนะคะ
ค่ะหลวงปู่ท่านก็รู้ว่าเราแบบ นับถือตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่